สวัสดีครับ วันนี้ผัดกระเจี๊ยบเขียวหมูสับครับผม หอมแล้วครับ หอมแล้ว นี่หมูสับลงไปเลย นาทีนี้เราใส่น้ำลงไปนิดนึงครับ กระเจี๊ยบ ปรุงรสเลยครับ ตามใจชอบเลยครับผม เพิ่มสีสันครับ นี่ครับพริก แล้วก็เพิ่มความจี๊ดจ๊าดลงไป น้ำมันงาปิดท้ายครับ พริกไทยป่น เรียบร้อยครับผม กับข้าวกับแกล้ม เรียบร้อยครับผม ผัดกระเจี๊ยบของผมได้แล้วครับ